เขาให้เศร้าเลยนะ
อยากสู้แล้ว กรรมการ
กรรมการ
ฮัลโหลไอ้ผิดตรงไหนนะ เอาซอยลูกฮะ ซอยลูก ครับกดครับ กดเลยครับสองขาเลยเอากอดเอลดีไหมขี่มอไซค์ กอดเอลดีๆไหม มันจะตกอ่ะ กอดดีๆเอลอ่ะ ขี่มอไซค์ ไม่ได้ ไม่ได้ครับได้ครับท่านผู้ชม ไม่ได้ครับ
เฮ้ย
กลับมา อืมอืม จับได้ครับ จับได้ครับ ไม่ได้ แล้วก็ทิ้งลง
โอ้ย
ทิ้งลง
บ่ยอมเนี่ยบ่ยอมเนี่ยนั่นมึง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 
ไม่ได้ครับ อืม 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 เราก็เพิ่งงานไปน้องเพิ่งงานนี่นอน นอนน้ำไหนเด้อ นอนแล้วอย่างนอนก็เพิ่งงามเว้ย นอนน้ำแม่ เออ
โอ้ย
นอนนี่ละนอนนี่ละนอนนี่ละ นอนนี่ละ อืม
นอนจังได๋เพิ่นบ่ได้ สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนและผู้ที่ติดตามติดตามรับชมน้องจูเนียร์อยู่ในตอนนี้นะคะ
อุ้ย อุ้ย
ดูความดื้อ
อุ้ยอุ้ย
วาย
อุ้ย
ขอขี่หลังหน่อยพ่อ
แม่นี่ยี่ทัด ยึดช่วยวะ
ขอขี่หลังหน่อย
โอ้ โอ้ ตัดหญ้าให้แมงมาเลยครับมึง ตัดหญ้าให้แมงมาเลยครับ
อ้าวอ้าว
โอ้ต่อต่อ
เพื่อจะขี่หลังเจ้า โอ้ยบ่เบิ่งโตเจ้าของได้อยากขี่หลังพ่อนั่นโอ้ย
เออ ขึ้นขึ้นมานี่ ไอ้ไหนขึ้นขึ้นไอ้ไหนอือ อือขึ้นขึ้นแล้วไอ้ไหน ไอ้ไหน ขึ้นขึ้นแล้วเป็นยังไงมานี่
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ได้
อ้าวอ้าว พ่อสู่จูบ่ได้ดอกเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เอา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 หยอกคอแห้งเด้อเด้ มาเบิ่งโตเจ้าของเด้อเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งโตเจ้าของเด้เอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิ่ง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 
จะหายจะหาย
เบิ่งเบิ่ง ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้เปียเลยตัวนี้
จะเข้ามา
ขี่ไก่อ่ะ
อุ้ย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  อุ้ยเขียดแล้วเด้อวันนี้ เขียดแล้วเด้อวันนี้จับเลย จับไว้ เอาเอา เอา เอาเอา เอา เอาโอ้ยนี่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 อุ้ยเขียดแล้ว อุ้ยอุ้ย เขียดแล้วเด้อวันนี้ อุ้ยอุ้ย เขียดแล้วเด้อ
เครียดบ่เครียดบ่ ฮะเครียดบ่
เขียดแล้ว
เครียดบ่ หืม
อุ้ย เขียดแล้วเด้อวันนี้
เครียดบ่
อุ้ยเบิ่ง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 
หืมเครียดบ่ เครียดบ่
อ้าวอ้าว
หืม อืมเอ้ยเครียดบ่ เครียดบ่หืม เครียดบ่
อ้าว
หืมเครียดบ่ยอมบ่
บ่ยอมเลย
พึ่งพึ่งน้องพึ่งพึ่งน้อง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง อืม อืม
เขียดแล้ว
อืม เนี่ยเหรอฮะ แม่กับซอยยังไม่ได้เด้อ แม่ซอยยังไม่ได้เนี่ยลูกค้า กราบแม่ก่อน แม่ไม่ประคุณอ่อนนุ่มจริงๆเลยกราบแม่ก่อน ทุจ้าเออทุจ้าเออทุจ้าเออ อืม
โอ้ยบ่ยอมเขียดแล้ว
อืม
อุ้ยอุ้ย
เป็นยังไงยอมนั่นอีกโอ้ย แม่แล้วขึ้นเพิ่นเนาะบัดเทื่อเพิ่นขึ้นเฮาที่ อืม
โอ้ยอ้าว
ล็อกได้ครับ
อ้าวแม่เพิ่นแม่เพิ่นเบิ่ง
ล็อกได้ครับ ล็อก ล็อกได้ครับท่านผู้ชมล็อกได้ครับ ล็อกได้ครับท่านผู้ชม ไม่ได้ครับ
เฮ้ย
กลับมา กลับมา ทิ้งลง ทิ้งลง
มักเขาทะเลได้นั่นคนหยอกนี่มักเขาเลย
ทิ้งลง
พ่อหยอกนี่มักเอ้าเอ้า
ทิ้งลง
สู้อีกเอ้าเอ้า
ทิ้งลง แล้วก็หอม แล้วก็หอมแล้วก็จิกออก จิกออกไม่ได้ ไม่ได้ครับ แล้วก็ทิ้งลงอีกที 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 แล้วก็ทิ้งอีกทีไม่ได้ กลับมาเช็คดีกีครับ เช็คดีกีหน่อย สงสัยเหนื่อยครับโอ้โห นิ่งไปนานแล้วครับ แล้วก็ทิ้งลงอีกที แล้วก็ทิ้งลงไม่ได้
เอ้าเอ้า
ไปเติมพลังก่อนไหมเติมพลังก่อน
บอเติมตั้งแต่เช้าแล้ว
เติมพลังมามาก่อน เติมพลังก่อน
บอบอยอม
ไม่ต้องบอกฮะ
<laughs> มักแค่ได้คนหยอกนี่
อืม อืม ทิ้งลง ทิ้งลง ทิ้งลงอีกที ทิ้งลงอีกทีโอ้โหไม่ได้ เช็คดีกี่นะ นิ่งโดนเติบ เมื่อยขึ้นเมื่อย อืมอืม กลับได้ครับ กลับได้ครับ ไม่ได้ แล้วก็ทิ้งลง
โอ้ย
ทิ้งลง
อุ้ยอุ้ย
อืม เหนื่อยไหม
บอ
เมื่อยวะ ไปเลย
อืมอืม อืม แบ่งบ่ยอมดอกไอ้แบบแบ่ง
โอ้ย
ไป
กดลงเลยเอา กดลงรถพี่น้อง เอานับมาหนึ่ง สองโอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ เช็คอีกที เช็คอีกที เอา ไม่ได้
มึงมึงมึง
ไม่ได้ เอากดอีกทีนึง
โอ้ย
เอากดเลยเร็ว หนึ่ง สอง สามโอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้อีกที
เมื่อยแล้ว
ไม่ได้ครับไม่แกงไม่แกงแล้วครับ
บ่ยอมเลยบ่ยอมเด้อนั่นมึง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 
ไม่ได้ครับ อืม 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 ไม่ได้ ไม่ได้ อะไร ไม่ได้จับครับกดเลยหนึ่ง สอง สามโอ้โห นี่เอากดเออนี่ละ หนึ่ง จับกดครับ กดเลยครับสองขาเลย อืม จับกดสองขาเลยนะนี่ท่านผู้ชม จับกดเลยเอา กดเลยครับ
เบิ่งขาเบิ่งเบิ่ง
หนึ่ง
เอ็ดเอ็ดเป็ดอยู่เลย
เอากด L ดีไหมขี่มอเตอร์ไซค์ กด L ดีๆไหม มันจะตกอ่ะ กดดีๆ L อ่ะ
อ้าวอ้าว
ขี่มอเตอร์ไซค์
อ้าวอ้าว
ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ยอม ไม่ยอมใช่ไหม จับมากดอีกทีล็อก ล็อกโอ้ไม่ได้ อะไรนี่เอียงนี่
โอ้ยโอ้ย แม่
ว่าดึง
ให้เพิ่นยกไว้เถอะจะสิเขาให้เศร้าเลยนะ
อยากสู้แล้ว กรรมการ
กรรมการ
ฮัลโหลไอ้ผิดตรงไหนนะ เอาซอยลูกฮะ ซอยลูก ซอยลูกนะ
กรรมการเลย
ได้ กรรมการซอยลูก โอ้ ยัง
เอาข้าวโพดให้เขาอีก
กล้าถอยก่อน เสียงดังๆ อย่างนี้หน่อยค่อยมีชื่นใจ ให้รางวัลเขาพูดถึงปากครับอ่ะสวัสดีค่ะ
ข้าวโพดถึกแดดเหี่ยวไว้เว้ย
ไม่จบใช่ไหมจู
โยนมาให้เขาแน่นั่น โยนเข้ามาข้างในแน่
เอาไปลูก ไปยังไงกันไป นอนเนี้ย นอนเลย แจ้งมาแจ้ง ก็
ตายอยู่
เดี๋ยวเป็น เที่ยงคืนแล้วก็นอนละ
ง่วงนอนละ
อืมครับ มีหมอได้หมุนด้วย <laughs> ไอ้ตีกันไงวะ
ไปเอาหมอนคอมาหมุนแล้วเนาะ
อืม
คน
ให้นอนน้ำแน่
บ่
นอนน้ำไหนบ่
สาดก็มีหมอนก็มีแล้ว
โอ้นอนน้ำแน่นอนกับพุ่น นอนกับพุ่นงามไปนอนกับพุ่นงามนี่นอน นอนน้ำแน่เด้อ นอนแล้วอย่างนอนกับคุณงามเว้ย อยากนอนนำมา อยากนอนนำแล้ว อยากนอนนำแม่ เออ
โอ้ย
นอนนี่ละนอนนี่ละนอนนี่ละ นอนนี่ละ อืม
นอนจังได๋เพิ่นบ่ได้หมอนนำ
โอเคนอนหมุนหนึ่งไหมนอนหมุนนอนนอนนอน นอนหนึ่งไหมอืมเอาหมุนขาพอเลย อืมนอนเลยอืม นอนตรงกันแหละ นอนเลย อ่ะ
โอ้ย
อ่ะนอนเลย
โอ้ยโอ้ย
อืม นอนเลยนอนเลย โอ้ย
มองอยู่ว่าเรานึงดิกนึงเคลียร์นอนนี่สนอยเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปนอนหมอนเพิ่น
อ่ะนอนหมอนเลยนอนหมอนเลยนอนหมอนนี่
เอ้ย
นอนลงหมอนเลยนอนหมอนเลย เออนอนลงนอนลงนอนหมอนลง เออ นอนเลย เดี๋ยวเพจงานก่อนเด้อ เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้แม่แม่ก่อนเด้อ ตัดหญ้ามาม่าก่อนเด้อโอเคบ่ อยู่นี่เด้อ เข้าใจบ่เดี๋ยวจะไปตัดหญ้าก่อน เนี่ยมีเวลาให้ซ้ำนี่ล่ะโอเคบ่ โอเคบ่นั่นนั่นนั่น นั่น อ่ะ
อิหยัง
โอเคบ่ ไปไปตัดหญ้าก่อนเด้อ เดี๋ยวมา แรงเจอเด้อ ไปซื้อของมาฝาก แล้วจะเอาหญ้าอ่อนๆมาฝากเอาหญ้าอ่อนๆมาฝากมันน่ะ หญ้าอ่อนมาฝากมันคนเดียวนี่ พักมันคนเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อิหยังแต่อิหยังเว้ย
มันจะดมของแม่มึงนี่นะนะ โอ้ย โอ้
<laughs>
ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันเจ็บด้วยนะนะ
ไก่นี่ก็ว่าโอ้ยมันสินอนนะ
โอ้ย เอานอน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  นอนตาไป เดี๋ยวมาแรงเอาฟางมาให้เอาฟางมาให้นอนเด้อ แล้วจะไป
ฟางเอามาไม่ให้กินหมดแล้ววะ
งานกันเด้อ อ่ะนอนนอนนอนเออไปกันเด้อหอมแก้มกันเด้อนะ ไปกัน อ่ะเอา
ว้าย
เดี๋ยวงาน เดี๋ยวจะว่าเขาให้เด้ออีก
โอ้ยเพิ่นคือสิมักหมอนนี่แฮง โอ้ยโอ้ย โอ้ย